รายงานผลบันทึกการประเมินตนเอง ตามเครื่องมือการตรวจเยี่ยมพื้นที่เชิงประเมิน เพื่อพัฒนาระบบประกันคุณภาพภายในของสถานศึกษา ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่
กระผมนาย Krit Nakorn โยธาศรีครูอันดับคศหนึ่งโรงเรียนวัดละบ่อไผ่สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาปราจีนบุรีเขตหนึ่งภายใต้การบริหารงานของนางสาววารุณีพยายาม ผู้อำนวยการโรงเรียนวัดละบ่อไผ่สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรี คณะครุศาสตร์บัณฑิตเอกคอมพิวเตอร์ศึกษา จากมหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคาม และตลอดระยะเวลาที่กระผมได้ดำรงตำแหน่งข้าราชการครู กระผมได้ยึดมั่นในหลักการ คลองตน คลองคน คลองงาน เพื่อให้การปฏิบัติหน้าที่ของกระผมมีประสิทธิภาพและประสิทธิผล และมีคุณค่าต่อสังคมและเยาวชนของชาติ จัดการเรียนการสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ โดยคำนึงถึงความแตกต่างระหว่างบุคคล และเชื่อว่านักเรียนทุกคนสามารถพัฒนาได้ กลยุทธ์ในการจัดการเรียนการสอนของข้าพเจ้า กริดโมเดล K Knowledge Motivate ขั้นสร้างแรงจูงใจและใช้องค์ความรู้ R Research and Realize ขั้นค้นหาและตระหนักรู้ I Information and Report ขั้นสรุปผลและรายงานผล T Technology Outcome ขั้นเผยแพร่และประเมินค่ากระผมได้ศึกษาหลักสูตรแกนกลาง หลักสูตรสถานศึกษา และออกแบบพัฒนาหน่วยการเรียนรู้ให้เหมาะสมกับผู้เรียนตามบริบทของโรงเรียนและชุมชน ศึกษาและพัฒนานวัตกรรมการจัดการเรียนการสอนอย่างต่อเนื่องนำปัญหาในการจัดการเรียนการสอนมาคิด วิเคราะห์แยกแยะ จัดทำเป็นวิจัยเพื่อพัฒนาการเรียนรู้ของนักเรียนเกิดเป็นห้องเรียนออนไลน์ ครู Krit Nakorn ห้องเรียนออนไลน์ ทุกที่ทุกเวลา นวัตกรรมและเทคโนโลยีเพื่อการเรียนการสอน มีการบูรณาการที่หลากหลายและครบวงจร อาทิเช่น Facebook Fanpage สำหรับเผยแพร่ข้อมูล สื่อการเรียนรู้สำหรับครูและนักเรียน Facebook Group ห้องเรียนออนไลน์ ทุกที่ทุกเวลา ที่นักเรียนสามารถเข้ามาสื่อสารเรียนรู้และส่งงานได้ Google Classroom ที่รวมเนื้อหาการเรียนรู้และหน่วยการเรียนรู้ไว้อย่างครบวงจร เว็บไซต์ครู Krit Nakorn ที่รวบรวมเนื้อหาและสื่อการเรียนรู้ที่หลากหลายไว้อย่างครบวงจร อาทิเช่น ใบงาน ใบความรู้ แบบทดสอบ สื่อการเรียนรู้ที่ลิงก์กับ YouTube บทเรียนออนไลน์ อีบุ๊ก หนังสืออิเล็กทรอนิกส์ การรับส่งใบงาน และการสนทนาถามตอบ ช่อง YouTube Channel สำหรับเผยแพร่ข้อมูลการศึกษาสำหรับนักเรียนและเพื่อนครู การเช็คชื่อและส่งงานผ่าน Google Form ระบบลงเวลาสำหรับคณะครู การสำรวจข้อมูลของนักเรียน แบบทดสอบวัดผลประเมินผลออนไลน์ ผ่าน Google Form เรียนออนไลน์ผ่านสมาร์ทโฟน จากการพัฒนาสื่อการเรียนรู้ที่หลากหลาย ทำให้นักเรียนมีความสุขและสนุกในการเรียนรู้ และมีผลการเรียนรู้ที่น่าพอใจ และข้าพเจ้าได้รับเชิญให้ไปเป็นวิทยากรบรรยาย ในหัวข้อเรื่อง การจัดการเรียนการสอนผ่านระบบออนไลน์ ทั้งในและนอกสถานศึกษา แก่คณะครู ผู้บริหาร และบุคคลที่สนใจจากการมุ่งมั่น พัฒนาตน พัฒนางาน พัฒนาการเรียนการสอนอย่างต่อเนื่อง ทำให้ข้าพเจ้าได้รับรางวัลเชิดชูเกียรติ และรางวัลที่ภาคภูมิใจดังนี้ รางวัลครูผู้สอนดีเด่น สมาคมครูและบุคลากรทางการศึกษา จังหวัดปราจีนบุรี รางวัลครูดีไม่มีอบายมุข ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน รางวัลชนะเลิศครูต้นแบบด้านการจัดการเรียนการสอนห้องเรียนคุณภาพ ระดับมัธยมศึกษา นำเสนอผลงานเพื่อรับรางวัลทรงคุณค่าสวท โอเบกอวอร์ด ระดับชาติ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ชื่อรางวัล ครูผู้สอนยอดเยี่ยม ประเภท บุคคลยอดเยี่ยม ด้านนวัตกรรมและเทคโนโลยีเพื่อการเรียนการสอน
ได้รับรางวัลเหรียญทองระดับภาค และเข้าแข่งขันต่อระดับประเทศ ได้รับเชิญให้เป็นวิทยากรบรรยาย ในหัวข้อเรื่อง การสร้างห้องเรียนและสื่อการสอนออนไลน์สำหรับครูภาษาอังกฤษ
ขอขอบพระคุณ ทุกคำแนะนำทุกข้อเสนอแนะ พร้อมนำไปปฏิบัติและพัฒนางานให้ดียิ่งขึ้น หวังเป็นอย่างยิ่งว่าผลการปฏิบัติงานและปฏิบัติตน อย่างมีคุณภาพอันเกิดจากความมุ่งมั่น ความทุ่มเท และพัฒนางานพัฒนาการเรียนการสอน จะส่งผลอันดีต่อผู้เรียน ช่วยวางรากฐาน ส่งเสริม และสร้างภูมิคุ้มกันให้กับนักเรียน ได้เป็นพลเมืองที่ดีของชาติบ้านเมืองต่อไป